เมนูแรกผ่านไปแล้ว น้ำพริกปลาทูใช่ไหมพี่สั้น
ฮะ
ป่นปลาทูดิ น้ำพริก
น้ำพริกปลาทูไม่เหรอ
น้ำพริกปลาทูป่ะ
ป่นปลาทูใส่ปลาร้า
ป่นปลาทูใส่ปลาร้า เสร็จไปแล้วเมนูแรกโหหอมมากเลยถ้ามี ถ้ามีข้าวเหนียวนะจิ้มได้เลยนะเนี่ยนะ เมนูพิเศษวันนี้ครับวันหยุดพิเศษ
ก่อนนะ
วันพระด้วย
ก่อนนะ
ส้มตำ ส้มตำหอยดอง
เดี๋ยวมีที่ถูก
หอยดองสด หอยดองอร่อยอร่อยจากแม่กอง อ่ะโฆษณาให้เขาหน่อยนึงก็ได้
ร้านสุมน
ร้านสุมนนะครับ หอย
ป้าใส่ใส่พระไปตรงไหนข้างๆนี้ป่ะ
ร้านสุมนแม่กองไอ้
อ่าข้างๆครับ
ไอ้นั่นไง
หอย หอยดองกำไลทอง สาขาสอง ร้านสุมนเขาขายนะครับ
ร้านสุมนก็ขาย
อยากกินมากๆเลยเนี่ยต้องมาให้คนดัง
โอ้ยแล้วไปไหนแล้ววะ
คนดังพระโขนงทำให้หน่อยก็คือนี่ครับเมนูส้มตำ ส้มตำหอยดอง
นี่ไงคนเก่ายายบ้านตาบ้าน
ปลาร้าหนึ่งบางปูเหรอโอ้โหปลาร้าเยอะ เนี่ย
มีดไปไหนหมดแล้วแอด ไอ้
นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ
ไอ้นั่นไหม ไอ้แต้วไปไหนเอาเอา
ของอร่อย
เอาให้เอาเทียนท้าวเวสสุวรรณให้ไอ้นี่เขาหน่อยคนเก่า
ของอร่อยอย่าง ของอร่อยที่ผมบอกแล้วว่า
ไป
ต้องมาที่นี่ครับ
พี่แต้วพี่จันระวัง
พระโขนงซอยห้าสิบสี่
นิ้วนะคะฮะ
ระวังนิ้วมือ
โรงเรียนบางจาก
ระวังนิ้วมือ
นี่ครับพี่สั้นครับ
ไม่รู้หายไปไหนว่าไอ้ไอ้พยับมันเอาไปเปล่าแล้วลูกน้อง จำ
ส้มตำ หอยดองส้มตำหอยดอง
หายไปไหนน่ะ
เย
อย่าพึ่งนะน้องจัดอย่าพึ่งนะลูก
้ ขาดซ่อมส้มตำสาว
อย่าพึ่งนะครับ
ปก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  นะครับตามแล้วครับ นี่ครับ ส้มตำ หอยดอง
พริกละเอียดมันจะเสร็จนะ
พี่สัญญาผู้ซ้อนนะครับคนดังพ้ระโขนง
ละเอียดโอ บอกว่าอย่าล ง
คลิปนี้ต้องล้านวิวแน่นอน
ละเอียดยังเนี่ย
ละเอียดแล้วครับพี่
ได้แล้วค่ะ
เครื่องปรุงหลากหลายชนิดชนิดชนิด
โอ้มันไม่
แล้วก็โอ้หอยหอมมากเลย
หอยดองปลามาตำหอยดอง้ทุกวันเลยหมดแล้วขวดนะ
โอ เหรอน้องปาล์มทำเมนูอะไร
หอยดองเนี่ยต้องตำนี่ไง
อืม หอยดองส้มตำ
เอาเค็มเค็ม
เอาชิมสาว อืม โอไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยเค็มค่ะ
ไม่เค็มใส่หอย
ไม่เค็มใส่หอยหรือใส่อะไรหรือใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าไหมนี่ปลาร้าหรือหอย
ไอ้นั่นหอยหอยหอยค่ะ
นี่หอย นี่หอย
หอย
ปลาร้าหน่อยหนึ่ง
นี่ปลาร้าเลยแล้วเลยแล้ว
นี่เนี่ยปลาร้าเนี่ยคน
เติมปลาร้านิดนึงครับ
อืมจะได้นัว
อ๋อ
อ่ะค่ะ
ตามหน่อยพี่ท่าน
โอ้วันนั้น
เอาพอแล้วพอค่ะ
วันอุ้ยเค็มเปล่างั้น
โอเค
วันนั้นโดนแบบตะโต้
อืมปลาร้าก็หอมหอยก็หอม
แต่มันไม่ได้ใส่มะนาวทีนะ
เออเอาไว้มะนาวสักหน่อย
มะนาวไม่ได้ใส่ทีค่ะ
นี่ไงมะนาวหน่อย
อืม
หัวเปรี้ยวไง
ไม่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 เปรี้ยว
อ๋อใส่เถอะพี่ไม่เป็นไรหรอก
ซีกพอดีเลยค่ะ
พอดีซีกหนึ่งมะนาวบีบลงไปแล้วมะนาวบีบลงไปแล้ว อืมมะนาวไทยแลนด์นี่ดีจริงๆนะ
มะนาวแป้นแต่มันมะนาว
เออมะนาวแป้นกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
เอามีเม็ดนี่แหละ
เอาชิมดูก่อนถ้าเค็มใส่มะเขือเทศ
ว้าว
เดี๋ยวค่ะเนี่ยมันติดค่ะ
ถ้าเค็มใส่มะเขือเทศ
เอาครับชิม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  พอป่ะ
เป็น เค็มไหม
ไม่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 เค็ม
อ่ะพอไหม
โอเคมา
หรือจะเอาหน่อยก็ได้ค่ะเติมอะไร
ปลาร้าเราก็เติมไปเลย ตักใส่ชามใส่จานตักใส่ชามใส่จานครับเตรียมชิมได้แล้วครับ นี่แหละ
เร็ว
ครัวครัว
เผ็ดไหม
ครัวบ้านๆ
แค่เป็นนางเลิกไปขับไปเลยคือ
โอ้เสียดายไม่ได้นึ่งข้าวนะไม่งั้น
ไม่เป็นไรค่ะเนี่ยกินเนี่ยเอาเดี๋ยวพาไปล้างให้
นะ เอาสาวชิมชิมหน่อย
นี่ไงหมดแล้ว
อ๋อ
เขาอุ่นข้าวเย็น
อ่าข้าวเหนียวก็มี
อืม
ยังแช่แล้วแต่ยังไม่ได้
อร่อย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
นึ่ง โอ้ยบางเช้ามันทำเผ็ดพี่ก็กินไม่ได้
ลองลองลองเบิ่ง
เผ็ด ข้าวเหนียวมี
อืมอร่อยมาก สาวอร่อยนะคนอื่นไม่รู้อร่อยป่ะ
อ่าอ่ะลองลอง
แต่เราไม่ แต่เราไม่กินเปรี้ยวไง
อืม
พี่ไม่กินเปรี้ยว มะละกอ ถ้ามันเหี่ยวเราก็แช่น้ำ
อร่อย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 จะบอกให้เอาตัวเล็กชิมเปล่า
เอ๊ะ เดี๋ยวยืนน้ำลายไหลอ่ะ
เอาไหมลูก
เอา ชิมหน่อย เผ็ดเปล่า
ไปนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้เลยเออเลยเอานั่ง
นั่งเก้าอี้กัน
นั่ง คลื่น
แหมแม่สาวถูกใจไว้กินใหญ่เลยเนี่ยหอยไปไหนวะ
หอยมันก็อยู่ในนี้ไง
ฮะ
เนี่ยเป็นตัวตัว
ผมบอกท่านผู้ชมแล้วความสุขหาได้ไม่ยากมาที่นี่เลย คนดังพระโขนงของเรา ใกล้โรงเรียนบางจาก
เดี๋ยวพี่เติม
ซอยห้าสิบสี่ พี่สัญญาพุทธซ้อน เมนูอร่อยๆจัดมาที่นี่เลย อ่าส้มตำหอยดอง อร่อยอร่อยอร่อยแวะมาครับแวะมาชิมครับ น่ะมาสับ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 มะละกออีกแล้ว
แต่ลูกน้องเขา
อร่อยมากๆเลยอร่อยมากๆเลยกับวันสบายๆแบบนี้ครับแนะนำแนะนำครับอร่อยจริงๆครับอร่อยจริงๆครับ
เอาชิมไปเลย
ชิมนะชิมนะ
ของยาย
อร่อยไหมลองที่โป้งให้ยายหน่อย
อ่ะ อร่อยหอยดองไหม
อร่อยไหม อร่อยไหมไม่ค่อยอร่อย